สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็สินำสูตร หลักสิบล่างมาให้ เอฟ ซี รับชมสำหรับงวดที่ผ่านมาครับเนาะ หลักสิบล่างผ่านสองสูตรนะครับสูตร อ่าตรงกลางนี่หลุดครับเนาะ ตัวชนเลยว่ามีเลขห้าครับเนาะนี่ครับตัวชนเลยไม่มีเลขห้านะครับผมก็จัดเอาหน่อยนะครับเนาะนี่ครับ จัดเอาน้อยตัวนะครับ เลยไม่มีตัวชน เลขห้าผมเพราะว่าผมเอา ตัวที่ชนสามสูตรสองสูตรแล้วก็ติดเลขเด่น สองกับสามครับเนาะ แต่ว่าอ่า สองกับสามมามาครับเนาะเนี่ยสูตรใจสองกับสามหลุด ก็ เลขห้ามา สองสูตรนะครับ ผ่าน สูตรแรกกับสูตรที่สาม ที่มีเลขห้าอยู่หลักสิบครับเนาะ ผ่านสองสูตรครับที่คราวนี้มาตามสองสูตรนี้แล้วก็ ที่มีสูตรมาอ่ะใหม่มาเพิ่มเติมอีก สามสูตรงวดนี้ผมจะใส่หลักสิบล่างห้าสูตรครับเนาะ ลองดูสิห้าสูตรจะเป็นยังไงครับเนาะก่อนไปรับชม หลักสิบล่างก็ขอฝากคำเตือนก่อน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเฮากะสิมาเบิ่ง สูตรแรกกันเลยนะเนาะ วันนี้ผมจะใส่หลักสิบล่าง ห้าสูตรนะเนาะลองใช้ห้าสูตรดูจะเป็นยังไง จะมาไหมนะเนาะ สูตรแรกอ่าเป็นสูตรเก่านะครับครับเป็นสูตรเก่าที่ เคยนำลงแล้วก็หลุดหนึ่งครั้งนะครับหลังจากนั้นก็เดินมาหนึ่ง สองสามสี่งวดที่ผ่านมานะเนาะ สำหรับสูตรนี้ เลขที่ออก ห้า แปดนะเนาะเลขล่างออกห้าแปด สูตรนี้ก็มีอ่าเลขห้า ผ่านเป็นงวดที่สิบหกสิบหกเท่ากับว่าสิบหกงวด หลุดครั้งเดียวงวดต่อไปเป็นงวดที่สิบเจ็ดครับเนาะ นี่ครับ ตามนี้เลย วิธีคำนวณ สูตรนี้เราจะใส่ หลักหมื่น ของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งสองครั้ง หลัก หมื่นก็คือเลขเจ็ด เจ็ดเจ็ดนะครับบวกกันสองครั้งหลักสิบ ของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสี่ สี่สี่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็น สิบสี่ได้สี่สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองได้สอง ตัวนี้ผมมีค่า x นับเรียงไปเลยครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับ ตามนี้เลยครับเนาะ ตามนี้เลย ตามนี้เลย มาเบิ่งสูตรที่สองที่ สูตรที่สอง เป็นสูตรเก่าคือกันครับ สูตรเก่าที่เคยนำลงแล้วก็หลุดหลุดแล้วก็เดินเดิน ครับหลังจากที่หลุดแล้วก็เดินมาอีก เอาที่ผ่านมานำลง แต่นำลงมาอ่ะอยู่นี่ครับ นำลงมา อ่ะสองหวดสามหวดแล้ว ที่ผ่านมาเลขที่ออก ห้าแปด บางสูตรเก่าบางสูตรเขาก็ ยังเดินดีอยู่ ก็มีห้อยหลุดบางแล้วเนาะครับ ตัวนี้ เดินเป็นงวดที่สี่หลังจากที่ มีการหลุด นะครับ ตามนี้เลยงวดที่ผ่านมางวดต่อไปอยู่หลังกระดาษแค่นี้นะครับนี่ครับ วิธีคำนวณสูตรนี้ อ่าเฮาสิใส่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งบวกหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งสองครั้งบวกเก้าคงที่ เราหัวเขียนไว้แล้วนะครับ หลักแสน เลขศูนย์นะศูนย์ศูนย์แล้วก็หลัก ร้อยเลขมันเออหลักร้อยของ รางวัลที่หนึ่งนะหกหกแล้วก็บวกเก้าคงที่ครับ ศูนย์ว่ามีค่าหกบวกหก เป็น สิบสองได้สอง สอง บวกหกอ่ะ ขอไป เอฟ ซี อ่ะสับสน หกบวกหกเป็น สิบสองได้สอง เก้าบวกสองเป็น สิบเอ็ดได้หนึ่ง จะได้ หนึ่งเป็นตัวแรก เดี๋ยวผมขอเบิ่งว่ามีค่า x บ่ครับเนาะ อ่านี่ครับมีอ่าค่า x ตัวแรก บวกสองก็เดินไป ห้าตัวครับเนาะ หนึ่ง หนึ่งบวกสอง ตรงนี้ครับเนาะเดี๋ยวผมเขียนเลขสองกัน หนึ่งบวกสองคงที่อ่ะบวกค่า x ตรงนี้ครับเนาะ หนึ่งบวกสองจะเป็นสามนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี่ครับก็จะได้หกตัวครับเนาะเป็นสูตรหกตัวนะครับ หนึ่ง หนึ่งสาม สี่ห้าหกเจ็ด เดี๋ยวเราจะเบิ่งสูตรที่สามกันเลยนะครับ สูตรที่สาม เป็นสูตรใหม่ครับแต่ว่าผมทาสีไว้แล้ว เป็นสูตรใหม่สินะครับ สูตรนี้เริ่มเดินตั้งวันที่ออกหาสี่นะครับนะครับ เป็นสูตร หก หกตัวนะครับแต่ว่าก็มี หลุดหนึ่งครั้งนะครับมีหลุดหนึ่งครั้งด้วย แต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็เดินดีอยู่นะครับผมก็เดินดีอยู่ผมไม่อยากจะเพิ่มตัวเลขไปอีกครับละ อ่าถ้าเราเพิ่มไปอีก อ่า ก็ได้ถ้าไม่อยากให้มัน เป็นช่องว่างหลุดแบบนี้เราก็เพิ่มไปอีกตรงนี้สองบวกบวกสองเข้าไปก็จะได้ศูนย์ได้สิบได้ศูนย์นะครับ กับแถวนี้ก็จะไม่มีการหลุดแบบนี้แต่ว่า ผมคิดว่าอ่า ให้เขาหลุดไปแต่ว่าหลังจาก อ่าที่เขา มีตำแหน่งการหลุดหมดนี้เขายังเดินต่อในตำแหน่ง ในตำแหน่งหกตัวนี่ครับในตำแหน่งหกตัว ผมก็เลยใช้เฉพาะตรงนี้ตรงนี้ ที่มันผ่านมาแล้ว ช่างมันนะครับย้อนหลังไปแล้วเนาะ ข้างหน้าเดินแล้วนี่เดินมาแล้วตั้งหกงวดครับนะ ตามนี้เลยสูตรที่สาม สูตรใหม่ เพิ่งจะนำลงในวันนี้เป็นวันแรก เอามา ชนกันนะเนาะ วิธีคำนวณ สูตรนี้ เข้าสิใส่ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สามบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สามบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สี่ ตามนี้เลย ร้อยและสิบครั้งที่สามร้อยและสิบครั้งที่สามก็คือสามกับศูนย์ สามกับศูนย์แล้วก็ร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดนะครับ ศูนย์ไม่มีค่าสามบวกเจ็ด เป็นสิบอ่าได้ศูนย์ ไม่มีค่าเอกนี่ครับไม่มีค่าเอกนับเรียงไปเลยศูนย์นี้ ศูนย์ หนึ่งก็จะได้คืออ่าหัวนี้ ศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ ตามนี้เลย แถวนี้สิเดินอยู่ข้างเดียวครับเนาะครับแถวหน้าก็เดินอยู่ข้างเดียวต้นมาก็สิขยันอยู่แถวแถว อ่ะหนึ่งสองสามสี่เนี่ยขยันครับเนาะ ตามนี้เลย ลงเป็นงวดแรก นี่ครับ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่เดี๋ยวผมนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบห้า เท่ากับว่าสิบสี่งวดเขาหลุดแค่ครั้งเดียวนะครับ หลุดที่ผมไม่เพิ่มตัวเลขไปเท่านั้นเองนะครับ ไม่อยากจะให้ตัวเลขมันเยอะครับ อ่ะตามนี้เลย เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งสูตร สูตรที่สี่ครับที่สูตรที่สี่ สูตรที่สี่เป็นสูตรใหม่คือกันเป็นสูตร อ่าหกตัวคือกันมีค่า x ตัวที่สามบวกสองนะครับ อ่า งวดแรก มาที่ อ่าเลขแปดครับเนาะเริ่มเริ่มเดินงวดที่ออก แปดเจ็ดนี่ครับ ตัวนี้ยังบริท่าสี เลขสอง มาเลขศูนย์ มาเลขเก้า วันนี้เราจะใส่หาสูตรเบื้องว่าที่เดินว่าครับเนาะ จะตรง จะตรงอ่า ที่เรา คาดคะเนไว้ไหมครับเนาะ นะครับ หลักสิบ เลขสาม เลขห้า ครับขอให้เดินครับเนาะ ขอให้เดินครับ กำลังเดิน ลองใช้ห้าสูตร วันนี้ จะประสบความสำเร็จไหมหลักสิบ ตัวชน จะได้มีตัวชนถ้าเรา ใช้น้อยสูตรไปก็ตัวชนอาจจะไม่ไม่พอนะอย่างเช่นเราใช้ สามสูตรอย่างนี้ ถ้า เราใช้เยอะสูตรเราก็จะมีตัวชนเพิ่มอ่ะ ที่มันก็ไม่เยอะเกินไปนะก็จะ เน้นตัวที่ชนเยอะนะ หลายสูตร นะครับ ตามนี้เลย ใส่หลายๆสูตรซ้อนกันเอา เอาสีเอาตัวที่ชนหลายสูตร หลายกว่าสามสูตรต่อไปแล้วเนาะจะเอาเจียวใส่ หลายสูตรต่อไป เพิ่มความมั่นใจ ตามนี้เลย เอฟ ซี วันนี้อ่าสูตรนี้เดินมาแล้ว เก้างวดวันนี้เป็นงวดที่สิบ จะเป็นงวดที่สิบ ถ้าเดินต่อสถิติเก้างวด เก้างวด วิธีคำนวณ ก็บ่ได้ยาก สำหรับสูตรนี้ เราจะใส่หลัก สิบของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งแล้วก็มาเดินเลยนะครับ หลักสิบของรางวัลที่หนึ่ง ก็คือเลขสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด ก็จะได้แปด เก้า ศูนย์นะครับ ตัวเลขศูนย์นี่ไปบวกค่า x ที่สองครับเนาะศูนย์บวกสอง ก็จะได้สอง สอง สาม สี่ ตามนี้เลย เอาบางสูตร สุดท้าย สูตรที่ห้านะ สูตรที่ห้า สูตรที่ห้านี่เป็นสูตร อ่ะห้าตัวเป็นสูตรห้าตัวที่เดิน ก็หลายงวดอยู่แล้วเนาะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดงวดวันนี้จะเป็นงวดที่สิบสอง สถิติสิบเอ็ดงวดวันนี้นำลง เป็นงวดแรกครับเนาะ เป็นสูตรห้าตัวนี่ครับ งวด งวดแรกเลขแปดเริ่มเดินตั้งงวดที่ออกแปดห้า เลขแปดตัวนี้ไม่มีค่า x เลยนะครับ เป็นสูตรที่เดินสวยมากไม่มีค่า x เลย นะครับหลักสิบเลขแปด เลขสอง เลขศูนย์ เลขเก้า เลขสองนะครับตามงวดเลยนะครับ หลักสิบเลขห้า เลขหก เลขสาม แล้วก็เลขห้า ครับผมว่าสูตรนี้เดินดีมากสวยงามมากแบบไม่ต้องมีค่า x เลยเดินแบบธรรมชาติจริงๆความน่าจะเป็นน่าจะมีลุ้นอยู่แล้วละสูตรนี้ เพราะว่าเขาเดินแบบ ธรรมชาติดีมาก ความน่าจะเป็น น่าจะมี โอกาส สูงอยู่สูตรนี้ ผมชอบสูตรนี้เลย แล้วก็มาเยอะตัวห้าตัวเองนะครับ มาเยอะตัวห้าตัว ภาวนาก็ให้เดิน ต่ออีกอย่างดูการเดินของเขาเนี่ยเขาจะเดินแบบ เป็นแถวเป็นแถวยิงมาแบบนี้เนี่ยเฉียงมันจะมีทางเดิน ของตัวเลขที่ สวยงามนะครับสูตรแบบนี้ครับเนาะเขาเดินแบบธรรมชาติครับ ไม่ได้บังคับด้วยค่า x นี่ครับ เดินแบบธรรมชาติของเขาเดินเป็นแถวมาถ้าเขายิงมาตรงนี้ ครับถ้าเกิดเขายิงต่อเฉียงเฉียงมาอย่างนี้สำหรับ ก็น่าจะมีลุ้นอยู่ วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สองบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สามตามนี้เลย มาเบิ่งกัน ร้อยและหน่วยครั้งที่หนึ่ง ร้อยและหน่วยก็คือเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดกับศูนย์แล้วก็ สิบครั้งที่ สองก็คือเลขหนึ่ง ครับเลขหนึ่ง ร้อยครั้งที่สามก็คือเลขสาม ครับ ศูนย์ไม่มีค่าเจ็ดบวก เจ็ดบวกหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ สวยงามมากถ้าเกิดเขาเดินเดินเดินเฉียงมาตรงนี้น่าจะเป็นเลขสองนะครับ เอฟ ซี นะครับ ถ้าสูตรนี้เขาเดินมาแบบนี้ ยิงมาต่อนี่ เป็นเหมือนทางเดินมาเลยนะครับ น่าจะเป็นเลขสองหรือว่าจะลงมาตรงนี้ หรือว่าจะไปอย่างนี้นะครับ ตามนี้เลยที่เอามาเบิ่ง ทุกสูตรที่ผมได้นำลง ในมื้อนี้ ระหว่างสูตร ผมเขียนอาจจะซับ ซับกันจังหน่อยกับระหว่างสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะครับที่จริงผมก็นำลงสูตร อ่ะที่ได้เลขสองนี่ก่อนนะครับแล้วก็สูตร ที่สองที่เป็น สูตรที่ได้เลขหนึ่งแต่ว่าผมเขียนซับกันนะครับ เขียนซับกันระหว่างสูตรหนึ่งและสูตรสองนี่ครับนอกนั้นก็ตาม นี้อยู่ครับเนาะ ตามนี้เลย เอาที่เอาตัวที่ชน อ่ะสี่สูตรกับห้าสูตรนะครับเพราะว่ามันหลายสูตรนี่ครับห้าสูตรเอาที่เอา สี่กับห้าเท่านั้น เอาที่ว่าเอาตัวที่ชนสาม เอาสี่กับห้าเลย เลขหนึ่งชนสามสูตรนี่ครับ เลขสาม มี หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ เลขสาม เลขสามชนสี่สูตรงวดต่อมาอ่ะ นี่เป็นสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาสองสองสูตรเทียบที่ข้างบนนี่ สูตรเก่าที่ผ่านเข้ามา แต่ว่าสูตรใหม่สามสูตรนี้เนาะเฮาที่เอาชนทั้ง ห้าสูตรไปเลย งวดตัวต่อมาเลขสี่ มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ มีห้าครับเลขสี่มีห้า ชนห้าสูตรเลย ตัวต่อมา เลขห้ามี มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ครับ เลขห้ามี สี่สูตรครับเนาะ เลขห้ามีสี่สูตร ตัวต่อมาอ่ะ หก กับเจ็ดนี่มีมีแค่สองสูตรเท่านั้นตัวต่อมา เลขสองมีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่อ่านี่ครับเลขเลข เลขสามมีหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าผมลืมวงเลขสามเพิ่มตรงนี้นะครับครับ เลขสาม เลขสามกับเลขสี่อ่ะ ชนเยอะ ครับ สรุปแล้วชนกันสี่ตัว ทั้งห้าสูตรชนกันสี่ตัว สอง สาม สี่ ห้านี่ครับ อ่ะ ชนห้าสูตรออกมาได้สี่ตัวก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ชนได้น้อยมาก ตัวที่ชนเยอะก็จะเป็น สามกับสี่ เอฟ ซี ครับ ตัวที่ชนเยอะจะเป็นสามกับสี่ครับชนชนทั้งห้าสูตรเลย ได้สามกับสี่ครับ ตัวที่ชนรองลงมาสี่สูตรก็คือ สองกับห้าครับ ตามนี้เลย หลักสิบล่างงวดประจำวันที่หนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อหน่อยครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจคลิปใหม่ๆหาสุดดีให้ เอฟ ซี รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับละย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับละสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ